สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยดินหินทรายนะคะ
了亲
วันนี้คุณครูเป็ดจะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะทำมาจากดินค่ะคุณครูเป็ดจะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำนะคะ
今天晚上
วันนี้คุณครูเป็ดจะพาเด็กๆโรยดินใส่รูปภาพนะคะอันนี้คือรูปภาพเปล่าๆนะคะอันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูเป็ดจะดูตัวอย่างสำเร็จแล้วนะคะ
应该是
นี่ค่ะ
我
การโรยดินนะคะบ้านเราต้องใช้ส่วนหนึ่งนะคะในหินดินทรายในการสร้างบ้านนะคะวันนี้คุณครูเป็ดขออนุญาตใช้ดินนะคะใช้ดินในการโรยนะคะเพื่อให้เด็กๆฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะให้เด็กๆแข็งแรงกล้ามเนื้อมือที่แข็งแรงฝึกประสาทสัมพันธ์ตาและมือนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันนะคะอุปกรณ์ที่เด็กๆต้องเตรียมนะคะดินค่ะดินที่บ้านเด็กๆมีนะคะ กาวนะคะกาวที่เรา กาวลาเท็กซ์นะคะ ที่เราต้องทานะคะ สีในการระบายส่วนต่างๆของบ้านนะคะที่เด็กๆชอบนะคะ ถ้าเด็กๆมีทรายก็ใช้ทรายโรยก็ได้นะคะอันนี้คือทรายสีค่ะ เด็กๆไม่จำเป็นต้องซื้อนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ นี่คุณครูเป็ดขอให้ดูอีกครั้งนะคะ การโรยทรายโรยดินค่ะแบบนี้นะคะ นี่แบบฝึกหัดนะคะให้เด็กๆนะคะลากเส้นตามรอยปะนะคะลากบนหลังคานะคะสมมุติว่า อย่างนี้นะคะคุณครูเป็ดจะลากให้ดูนะคะระบายลงไป ลากตามรอยปะที่เด็กๆชอบนะคะเด็กๆชอบสีอะไรเด็กๆก็ระบายลงไปนะคะระบายเสร็จแล้วเราจะใช้ส่วนนี้นะคะส่วนข้างล่างนะคะที่เป็นกำแพง ส่วนนี้ที่เป็นกำแพงนะคะ เป็นฝาบ้านนะคะให้เด็กๆทากาวนะคะเหมือนเดิม ใช้นิ้วแต้มกาวนะคะทาลงไปค่ะ เด็กๆอยากได้บ้านตรงไหนนะคะ ทาลงไปนะคะทากาวก่อนนะคะ แล้วคุณครูเป็ดมีช้อนกับดินนะคะให้เด็กๆโรยลงไป โรยลงไปทีละนิดทีละนิดนะคะ แล้วก็ พอเสร็จแล้วนะคะก็เทส่วนเกินออกนะคะ
今天刚好
จะได้บ้านนะคะ
把蘑菇
จะได้สีของดินนะคะต้องรอให้ดินแห้งก่อนนะคะถึงจะติดแน่นได้นะคะ แบบนี้นะคะ
世界在下一秒
อันนี้นะคะของคุณครูเป็ดนะคะตอนนี้ดินก็ยังไม่แห้งดีนะคะมันยังจะหลุดได้นะคะ
就等到之前的那个
เสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆนำมาส่งคุณครูเป็ดนะคะอวด
是
ในไลน์ก็ได้นะคะ
If you
หรือจะเล่าให้ฟังก็ได้นะคะแล้วเราพบกันในกิจกรรมต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ